ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่มีตั้งค่าตัวใหม่นะครับเนาะและเป็นตั้งค่าดึงหัวติดหัว 100% เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะพี่ได้มายังไงนะครับก็คือพี่ทำการ test ใช้เวลา 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับเพราะว่าการ test ของพี่ก็คือใช้คน test 3 ระบบเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ามั่นใจได้แน่นอนนะครับสำหรับตั้งค่าตัวนี้เข้าหัวดีแน่นอนนะครับก็คือ1เลยพี่ test กับคนที่ดึงหัวไม่เป็นเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าดึงหัวไม่เป็นเลยนะครับเพิ่งหัดเล่นเกมเลยนะครับดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 5 นัดนะครับเนาะและคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 8 นัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 10 นัดเลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่านะครับเนาะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของพี่นะครับเนาะและพี่คิดว่านะครับเนาะถ้าทุกคนเอาไปใช้นะครับทุกคนน่าจะได้ตั้งค่าที่แบบว่าโคตรดีและเข้าหัวดีจะจัดเลยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์และอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับย้ำนะครับว่าตั้งค่าวันนี้ดีจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าพี่ test มากับมือเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตั้งค่าของพี่พี่จะสอนแบบละเอียดนะครับจนถึง DPI เลยนะครับเนาะเราก็จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนสำหรับอันแรกนะครับเนาะพี่จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นการตอบสนองนะครับเนาะและก็เริ่มจากทั่วไปตรงนี้เลยนะครับทุกคนอันแรกนะครับเนาะทุกคนต้องเข้าใจก่อนละกันนะครับว่าแต่ละมันใช้ยังไงนะครับทั่วไปก็คือปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงนะครับเนาะอันนี้ก็คือเรียกว่าทั่วไปนะครับทุกคนพูดง่าย ๆก็คือแบบว่าทุกคนจะเอาไว้ใช้ดึงหัวนะครับเนาะก็จุดนี้สำคัญมากนะครับคำว่าทั่วไปนะครับเนาะอาจจะฟังเป็นคำธรรมดานะครับแต่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเอาไว้ดึงหัวโดยตรงเลยนะครับตั้งอยู่ที่ 95 นะครับเนาะ195 นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็อันที่2นะครับเนาะเป็นกล้อง red dot นะครับทุกคนสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็ให้ทุกคนตั้งอยู่ที่ 185 นะครับเนาะเพราะว่ากระโดดลงไปยังไม่มี scope แน่นอนนะครับเนาะต้องได้ใช้ scope red dot นะครับเนาะเข้ามาช่วยนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าตั้งตามพี่จะเข้าหัวดีมากๆนะครับทุกคนก็ให้ตั้งที่ 185 นะครับ scope คูณ2นะครับเนาะเมื่อหลุดจากกล้อง red dot ไปแล้วนะครับหรือว่าปืนนั้นใช้ได้แค่ scope คูณ2นะครับเนาะก็ให้เราใส่ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ 175 นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่า scope คูณ2นะครับเนาะก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับแค่ scope นะครับเนาะแล้วก็ซูมเข้าไปแล้วก็ดึงหัวได้เลยนะครับเนาะก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะโคตรง่ายนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าง่ายจริงนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็น scope คูณ4นะครับทุกคนสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะแนะนำตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า scope คูณ4นะครับเนาะให้ทุกคนตั้งอยู่ที่170นะครับตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงหัวได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผมน้องคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า
ฉันกลายเป็นคน ที่ไม่มั่นใจในตัวเองและพูดเรื่องปัญญาอ่อนฉันแค่เอามาคิดถึงไม่รู้ว่าตัวฉันไม่ค่อยเซ็งพยายามจะเข้าใจว่าทุกคนนั้นต้องโตสูบบุหรี่มองอากาศในตอนเย็นพรุ่งนี้ฉันก็มีงานที่ต้องโชว์ยังมีอีกร่างที่ตัวฉันนั้นต้องเป็นไม่อยากให้ใครนั้นไม่เห็นฉันอีกได้
อยากดึงหัวอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่
ฉันมีปีศาจอยู่อีกร่างนอกจากเพื่อนที่เข้าใจฉันจริงๆอยากจะรู้จะมีใครที่เข้าใจฉันอีกบ้าง มันคงไม่มีเลยสิท่าคำว่าความรักหลังจากนี้ฉันขีดฆ่า
165 เท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ
ฉันกลายเป็นคนที่จิตยากทำงานเสร็จนั่งฟังเพลงแล้วตัวฉันก็ปิดบ้านไม่รู้ทำไมฉันถึงเกลียดการสุงสิงฉันรู้สึกว่าโลกข้างนอกมันวุ่นวายตอนนี้ใจของฉันแข็งเหมือนถุงหินนี่แหละมันคือหัวอกของผู้ชายความรู้สึกคนวันหนึ่งมันก็ยังเปลี่ยนจนบางทีฉันไม่อยากจะพูดอะไรไหวหรือไม่ไหวแต่ว่าฉันก็ต้องเสี่ยงรักแล้วมันเจ็บให้ตัวฉันขอบคุณไปขอให้ทุกวันฉันไม่มีและสุขใจต่อจากนี้ไปจะไม่แบกความทุกข์ใคร
นี่เลยนะครับเนาะมุมกล้องอิสระนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็คือแบบว่าแนะนำให้ตั้งละกันนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่ตั้งไม่อยากตั้งจริงๆนะครับเนาะก็คือตั้งไปเถอะนะครับทุกคน
ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ถึงเจอปัญหาหรือว่าเจอความทุกข์ใด ร่างกายของฉันเริ่มทรุดไปแต่ว่าฉันนั้นเป็นคนที่ลุกไวทุกๆวันฉันต้องเหม่ออยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียวกับที่ฉันจะฟุบไป
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่า
เพื่อบรรเทาความเศร้าฉันเลยต้องหมดก๊อกภาวนาให้คนที่ปลูกของฉันมันได้ปลดล็อกแต่ในความเป็นจริงของฉันนั้นสี่ล็อกหมดความรู้สึกต่างๆของฉันมันแค่ในแก้วหมดฉันจะใส่โหดเป็นผู้ชายหมดฉันไม่ได้เจอไปหลายคนจนเวลาหมดจ็อบเข้าร้านแกจะกวาดเบียร์หมดแล้วฉันได้คำตอบอะไรไม่รู้เหมือนกันที่คุยกับใครก็ต่างคนต่างพิการกดบล็อกต้องปลดล็อก
มันอาจจะไม่มีผลสำหรับคนที่ไม่ตั้งนะครับแต่ถ้าคนตั้งและใช้นะครับเนาะมันมีผลแน่นอนนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ตามนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะสามารถตั้งได้นะครับ ทุกคน ก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของตัวช่วยเล็งนะครับเนาะให้ตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับหรือว่าการควบคุมทั้งหมดนะครับเนาะก็ให้ตั้งตามพี่แล้วกันนะครับและถ้านอกเหนือจากนี้นะครับเนาะสามารถตั้งได้ตามใจนะครับเนาะขอแค่ทุกคนตั้งตามพี่แค่นี้พอนะครับก็คือตัวช่วยเล็งนะครับเนาะให้ตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับเนาะปุ่มยิงซ้ายนะครับให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็กดยิงค้างเพื่อ scope นะครับเนาะอันนี้ให้เปิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะก็ให้เปิดนะครับแล้วก็ปุ่ม reload นะครับเนาะอันนี้ก็ให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยสถานะ reload ตรงเล็งเป้าก็เปิดนะครับเนาะแล้วก็ปุ่มกล้องอิสระเปิดนะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยนอัตโนมัติตรงนี้ปิดแล้วกันนะครับเนาะนอกเหนือจากนี้สามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับอยากตั้งแบบไหนก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะยังไม่เข้าใจนะครับเนาะก็คือถ้าตั้งแบบพี่นะครับ1เลยมันจะสมดุลนะครับ2เลยมันจะไม่ไปรบกวนตัวแรกด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือตั้งค่าของเราจะสมดุลมากขึ้นนะครับเนาะและทำได้ดีมากๆด้วยนะครับเพราะว่ามันจะออกมาดีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนนอกเหนือจากนี้ไม่ต้องมาถามพี่นะครับเนาะว่าเฮ้ยพี่ตั้งได้หรือเปล่าแบบนี้ได้หรือเปล่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าคนไหนอยากตั้งนะครับก็คือสำคัญมากๆเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนมือถือหน้าจอเล็กนะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 43 เท่านั้นนะครับเนาะและมือถือที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันหรือว่าที่ทุกคนเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะให้ทุกคนตั้งอยู่ที่ 53 นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามันจะออกมาดีมากๆนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับจะเข้าหัวโคตรง่ายนะครับเล่นใน iPad หรือว่าเล่นในคอมตั้งอยู่ที่ 63 เท่านั้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถตั้งได้ตามที่พี่บอกได้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับเนาะว่าทุกคนสามารถตั้งได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและจะเข้าหัวดีมากๆถ้าเราลองปรับเปลี่ยนจุดนี้นะครับไม่เคยลองปรับเปลี่ยนก็ลองปรับเปลี่ยนดูได้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับกราฟิกพี่อยากแนะนำแบบนี้ละกันนะครับมือถือหน้าจอนะครับที่แบบว่ามีเฮิร์ตต่ำๆนะครับหรือว่าหน้าจอมือถือไม่แรงหรือว่ามือถือไม่ค่อยแรงเลยนะครับแนะนำให้เป็น ราบลื่นนะครับเนาะส่วนมือถือกลางๆที่เล่นได้กระตุกบ้างนะครับแนะนำให้เป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือคนไหนคิดว่าแรงๆนะครับเล่นไม่เคยกระตุกเลยนะครับเนาะอยากได้ภาพสวยๆพร้อมดึงหัวไปด้วยนะครับเนาะก็แนะนำเลยนะครับระดับสูงนะครับหรือว่าระดับ max ได้เลยนะครับเนาะส่วนเรื่อง DPI นะครับเนาะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเรื่อง DPI นะครับ iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI Android ตั้งที่ 400 หา 900 DPI อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมาคุมให้ตั้งนะครับเนาะก็คือไม่ใช่นะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ถนัดตั้งก็ไม่ตั้งนะครับส่วนคนไหนถนัดตั้งก็แนะนำตามนี้ละกันนะครับเนาะก็ลองตั้งดูได้นะครับเนาะไม่เคยตั้งก็ลองได้นะครับเนาะถ้าไม่โดนใจก็สามารถปิดได้เปิดได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผลการ test ออกมาก็ถือว่าดีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับผลการ test ออกมานะครับเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็มีที่ช่องพี่นะครับเนาะอย่าลืมเข้ามากันด้วยละกันนะครับ1สัปดาห์มีแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าคุณภาพนะครับเนาะออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละ1ติดตามแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย